โอ้
เออนั่นน่ะ ลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้
ไปหลักดู
โอ้โอ้โอ้ จุ๋ม มันยังวนหนองซี่และน้ำตื้น มันบ่ล่า ให้แต่คนล่าก่อน คนเลาะฟังแล้วก็ยก
บนเอาปลาค่อยล้ำขึ้นแล้วอะ ปลาค่อยล้ำจังขึ้นบนเอา
ตัวใหญ่ตั้งมาได้ตัวนึง
ตัวใหญ่ซ้ำนะปลาค่อยล้ำ ปลาหลายน้ำนึงนลูกปลาข้าว วนเอา ปลาค่อยล้ำมันจังขึ้นปลาค่อยล้ำมันมักยุงสิ
จุดซ้ำ
ตับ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 
เป๋ ขาดเทียบไปอันเนี้ยตักก็ได้ เออขาด
โอ้ เต้น
เออ
จุดซ้ำ
ตับ
โอ้
จังไหนมึงรู้ว่าน้ำอยู่นี่ หัวกัน
3 โลเลย
3 โล
2 โลหน่อย เนาะก็เป็น เนาะไม่เสียงบ่เป็น
อุ๊บอุ๊บอุ๊บ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ
4 โล4 โล
อ้าวถุงย้อมือย้อเจ้าไปใส่ละ
มันหนักเพราะมันยายเตี้ยบ่เอา
เห็นผ้าแต่
มันหนักไอ้ที่คั้นมันน่ะ
ด้ามมันหนักแต่
นั่น คั้นเด็กอีหยังบุ
เอ้า โลที่สี่ก็ตกซ้ำ
ตักตัก
โอ้
โอ้โอ้โอ้นี่ติ่ง
ไปวัดจะโวยจริงอ่ะ
โอ้ปลานิล
นิน2 โล
ว้าว
นิน2 โล ไปไงก่อนยานบ่ได้
ตื่นก็ปลานิลก็ขึ้นมาฮอดพี่แล้ว
ออกได้ยังไง
มาถึง เข้า ขี้ตมพร้อมกับระดับเข้าแล้วน้ำแห้ง เอา
2 โล
มีติ่งกดอยู่พุ่นมาเข้าทั้งพี่
5 โล5 โล
5 โล5 โลติ่ง5 โล
5 โล
กดเหนียวให้มันว่าเว้ย
แม่เนี่ยก็ได้ดอก
ฉันไม่ได้เนี่ย
นั่นละว่า3 เซน หมูต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บแต่มันไม่ติงเนาะ3 เซนก็ได้มันดีดตัวมันออก
ยก น้องก็ตา ไปต่ำ ค่อยๆติ่งไปติ่งไปติ่ง
โอ้โอ้
โอ้3 โล3 โล โอ้โอ้2 โลเต้นออก
เริ่มแห้งแล้ว
โอ้น่ะพอตะกี้ได้อยู่
อ่านน่ะ
โอ้โอ้โอ้
ดีโลติ่งดีโล
เหลือสาม
เดียดสาม สามก็ตั้งในตักเลย
ติงจากรถติงตามเหรอตี
สี่
โอ้นบู
รู้สึกละ รู้สึกละ
โอ้ ท่านได้จมเลย
เอาความไปทางนี้บอก ไปถึงที่หลังขนาดท่านนะว่า
ฮะ
เอา ฝุ่นปลาภูขาวตั้งนี่น่ะ ปลาสีกลับไปคุณเนาะ
ตีกลับไปพุ่นอยู่นั่นละ
มัดชนอันนี้แล้ว
มันก็ถืออยู่จะเฝ้าไป
โอ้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 
หาลูก
5 โล6 โล
มันไปอีกเนาะ
ไปจ้อย ไปจ้อยจับ
โอ้โอ้โอ้ขึ้นฟัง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 3 4 5 6 7ตัว เก็บพอโลเนี่ย
7 โลเลย
7 ขีด7ขีด7ขีดมาลองต้องแต่ง ตัวท่อกันเลยปลา ตกแล้ว
เออ
ตกแล้วจับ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 
ทันมาเลยยกก่อนถึงเลย อยากยกหลาย
ไปเขาสู้เขาล่น
ปึ๊บ สองตัว โอ้หลอดจับ เต็นมุมนั่นมุมนี้แท้
หาบ่ไหวยอมนี่บ่รู้ว่ากูหาเลย
เรื่องสาระ
ว่ามากันสวเลย
พุ่นพุ่น เด้งเด้ง
3 โลเลยจริง
ปึ๊บ โอ้รอดซ้ำ ตัวหนึ่ง
เสีย ขนาดระบายยอ3 เซน รอดรอด
นั่นปลากระมัง
แค่ไหน ได้2 โลนึง
วันนี้กระมังหลายตัวแล้วได้ มังไง มังปลาตะเพียน ของ
มันเอา
โอ้ ตีนเตะไว้เดี๋ยวนี้ <laughs> สามตัวนั่นรอดซ้ำ
เอาไป
ต้องได้หลายๆตัวเติบถึงจะได้ถึงสองสามตัว
โอ้เฮียเตี้ย
ถ้าอันตัวมันเป็นตัวนี่แบบ
ไป
หนูนั่นรอดมั้ย
มี2 โลตึง
โอ้
เนี่ยว่าฉันไปนะ
อบอบอบโอ้ยเออสี่ตัว
ย่างไปก็ได้
อืม
ไปย่างไปครับ ไปลงครับ
กลับที่ไหนล่องไปมองเขายกย่อกันไป เข้าหารถกันเถอะ
โอ้โอ้เฮียเตี้ย
หนักก็หนักตา
เนี่ย
พุ่นพุ่น
เป็นพวกเป็นพวงแล้วเนี่ยจริงอ่ะ6 โลเลย
เด้งลงเด้ง ขาญอ
นี่ติ๋มรัด บ้านออกมาอย่างรัดตัวหัน
โอ้นี่บูนี่บู
เขา
อึบอึบอึบโอ้ปลานิน ปลาไอ้กระมัง ปลาตะเพียน
เอ้ย
ดงดิงดงดิง เอ้าถึกทุกปากดงดิงดงดิง ทั้งรอดทั้งเต้นออก มาเป็นฝูงเป็นหมู่ ปึ๊บปึ๊บ เฝ้าอยู่กันให้ขาดเตะ นี่เตี้ย มาปิดฝูงเลย ตั้งแต่หมอยกอยู่นี่เป็นฝูง 3-4 ฝูงนี่2 ฝูงต้นโลแล้วนะ โอ้ โคก แอนปลารอดออก มีมือย่อกับจับที่ละโตยีซ่าก็มูเนี่ย ลืมมือย่อเสียนย่อลืมมือย่อมือ
ฟันอยู่เอามาบังไว้แล้วนะปัดมากับมาที่ขึ้นจ้ะ โอ้หลักเลยล่ะ
โอ้ โอ้เฮียเตี้ย
อุ้ยรอดขาดเบิด ขาดตรงไหนรอดตรงไหน
แตกจักจัก โอ้ อากระมัง
ไว้กับมาตั้งกับรุดอ่ะ ละมัง อันนั้นคงไปหอดไตอีกบัดเนี่ย
นี่ละสุดแค่นี้ละ น้ำมันขาดแล้ว
มาเรื่อยๆแล้วก็ถ้ากลับไปมานี้ก็ได้
เอ๊บเอ๊บนี่เตี้ย เดี๋ยวตัวนี้ให้เดี๋ยว ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
ลึกบนเนี่ย
โบยังได้ ปึ๊บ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 
ตักยากๆเนาะ
โอ้ นิน
ป่าหยังอ่ะหลอด
นี่
อันนี้เด้อเดี๋ยวหลอดเด้อหลอดหัวเด้อ ตั้ง ว่าตัวมันข้างอ่ะเอาหนัก ไปแล้ว
ปึ๊บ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  น่ะ กับแก้มได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว โอ้คนนี้จริงก็ได้เอ้า
นี่ติงได้ตัวหนึ่งนี่เตี้ยได้ตัวหนึ่ง
บอกแม่นเหรอ
อบอบอบนั่นน่ะปลากระมังขาว เบาแต่กระมัง แผงเกาะแต่
ใจไปตัน ติดออกกันไว
เดินอ้อมที่ติ
อบอบนี่เตี้ยยก
โอ้ ยายเตี้ยเต้นดอกไป
เตี้ยยก ฮึบ
หมานตำนาบ่
มังไง
มันก็เอา งามดี
จับคอ
เหยียบปลา โอ้โอ้ เนี่ยเตี้ยหมานถึงบาทละ3-4เลยเว้ย ได้หลายกูมูสันด้วยมือเนี่ย
อือ เออ
ถึกดูปะเนี่ย
น้ำตื่นเนาะ
น้องว่าตัวได้หลายก็เครียดด้วย
โอ้นี่ติ่มนี่ติ่ง นี่ติ่งอ่ะ
เอาติงเอา
ปากพุด
จากโลติงจากโล
โอ้ปลาอะไรก็มูปลาตะเพียนนี่
จักปลาอะไรปลาอะไร
ปลากระมัง
กระมัง ตักบึดตักบึดไปบึดมาอยู่
น้ำตื้นไม่เห็นเนาะเห็นก็ไล่ออกมั้งเอา
มัน
4 โล4 โล
ล่ะพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ พูดอ่ะ มันยุ่งถึงมาป่านะยังตื่นมันยังอยู่ บาทละโลก็ว่าได้ครับ
อย่าให้มันหักออกจากกัน มัดดำเลย
โอ้ มัง
เว้ยคันน้อยอยู่แต่ละ
แล้วบ่อนในขอนที่แรกคุณเดียว
มองเขาลงที่แรก
มันแม่นบ่น่ะบัลลังก์น่ะมันที่หัวบ่น่ะ
ไม่ยังก็ได้น่ะ
บอกมาเพียเลยติ
บ่แล้ว โอ้หัวน้ำเขาสุดที่ พอบอก สงสัยขึ้น เอาแก็บด้วยดีด้วย เออสายเนาะก็ต้อง
เอ็มก็อยู่รอฝั่งเมื่อแล้วเนี่ยเนาะ
เข้าฟัง ปึ๊บ ไปล้ามนั่น ล้ามหมุนที่ตก
ลองหักแต่ไม่
นั่น ตัวใหญ่ก่อนเลย
มาเอาเอง
นั่นนี่
แล้วมันห่วมกันเลยที่เนี่ย
บู
มัดอย่าง แล้วก็มัดต้นติดกันนะตี เขามัดอย่างนั้นละ ต้นมันก็เอามาติดกันด้วย
ขันเชือกยาวมัดให้มันถึงกันก็จะเป็นหยังให้มันแข็งแรง ถึงวันที่มันหักมันยิ่งดี
จับทีละตัวผมมีมือย่อ
เอาต้นมันไปรีไปใส่
ปึ๊บปึ๊บ
ไม่ได้เอามาเคลียร์น้ำ แค่นี้ละหัวหน้า
ใจเยอะ
เดินไต่หยอ
ยกไปยก
ไล่ป่า ไม่ยอมเข่าย้อซ้ำโอ้โอ้โอ้
โอ้น่ะ
เอาไอ้บุยก ไอ้บุยก เฮ้ยบอกเข่าซ้ำ
อยู่ใต้โย
เข่าตัวเดียว
โอ้บ่แม่นบอลบ่แม่นติ๊กกลางย้อมึง
โอ๊บนั่นได้แล้ว
เต็มไปเบิด
ไปแล้วเฮ้ย
มัง
ฮะ อิหยัง
ไปแล้วเฮ้ยมันดักไปแล้วเฮ้ย
ตัวใหญ่ติ เป็นโตมันจ้ะ นิ้นจ้ะ นิ้นคือหยัง
โอ้โอ้ ตัว
มาอีกแล้วต้นหนึ่งกะละมังน้อย
เดี๋ยว อยู่รอบฝั่ง
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดเลย
อึบอึบอึบ
ต้องหัว
อึบ เอานี่เตี้ยยกมาทางนี้แล้ว
เตี้ยเลยบ่ยก
เติม
ตึกดีแฮะ
ไอ้มันมาอยู่หมู่พี่เนาะ
มันออกบ่ได้ นี่ ป่ามาเซ่รอบสองนะครับ รอบสองได้หลายทุกคน หลายก็รอบเต้ารอบแรก
เอาไอ้เนี่ย เอาไอ้ก้อนนี่ออกลงมาทุบนี่ก็ได้
เอาลงมาซิงเอาป
เอาคนดิ
รอบสอง
เพิ่นว่า 20คนถึงวัน
สามคันคุณบอก
รถสามคัน
ไป
มัน
มาเนี่ยติ
เออ
มาลองหน่อยแต่ เอามาจับหน่อยแต่
เอาติงเอา สามคัน
โอ้ ไว้จากบ้านไหนแล้วเนาะ
ใส่ติงอันเนื้ออันนั่นกู
ได้หลายครับก่อนกินข้าวเที่ยง
เนื้อน้ำแข็งอ่ะ
ก่อนพักเที่ยง
ยกขึ้นไว้ตั้งเชิงแล้วจังเอาปลาลง
สองรอบแล้วนี่รอบสอง แช่เย็นไว้ คุณแบกว่าไหวเบ่งว่าสัน หนักหลาย